แล้วขึ้นมาแหม่เนาะ
หน้าใหม่หน้าใหม่เมื่อ 12 ปีที่แล้วอันนี้ได้อยู่
เออ เดี๋ยวจะอธิบายแฟนเพลงบางคนอาจจะยังไม่รู้
ครับ
ครับผม
ผู้แต่งเพลงดังได้นี่
เพลงหยังครับ
ใจสิเพ
เอ
เดอย่าเกเร
อ แล้วก็อย่าตัวเถาะ
อย่าตัวถอกของน้องยูกิแล้วก็พี่ลำไยค่ะบุ้ยบัตรผู้แต่งเพลงดังเพิ่นยืนตัวคืนยังซีดีอาจารย์ข่อย
โอ้นั่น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 เมื่อ
มาดมาดเลยเด้ โดนเพื่อนลูกสาวที่ย่องมาดเลยเด้
ต้องให้นะฮะต้องให้เขา
ต้องให้
ครับ
นะฮะ
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพลงต่อไปฝากอาจารย์แต่งเหมือนเดิม
ครับผมมาขอเสียงปรบมือกับน้องยูกิและก็น้องยูนานไหทองคำด้วยครับยังน่ารักเสมอนะครับก็
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับติดตามผลงานของน้องได้นะครับตอนนี้น้องเป็นนางเอกแล้วนะครับน้องยูกิไหทองคำสวยระดับนางเอกตอนนี้กำลังถ่ายทำละครอยู่นะครับทางช่องวันนะครับติดตามผลงานของน้องยูกินะพร้อมด้วยครับเด้อวันนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะว่าคอนเสิร์ตเรายังจะมีต่อเพราะว่าวันนี้ท่านในห้างประจักษ์ชัยเดินทางมาเองนอกจากนักร้องหมอลำสาวสวยระดับนางเอกแล้วนะครับสาวสวยสไตล์นางเอกวันนี้เรามีสาวสวยแบบเซ็กซี่เซ็กซี่มาฝากด้วยนะครับเป็นศิลปินหน้าใหม่จากค่ายเพลงไหทองคำเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้อย่าเพิ่งไปใส่ด้วยครับเด้อผมบอกภาษาอีสานพากันฟังหูเรื่องบ่ครับ มีคนอีสานอยู่บ่ครับอยู่นี่ อย่ามาโกหกผม ขอเสียงคนอีสานหน่อยได้ไหม คือหลายแท้ คุณพี่เสื้อดำก็คนอีสานเหรอครับ จังหวัดอะไรนะ ยโสธร อย่ามาตัวผม คนยโสไม่มีใครหน้าตาดีขนาดนี้ อยู่อำเภอหยัง ผมอยู่ปะติวเด้อ อันนี้อยู่คอว่าอยู่ไกลๆกันครับท่านในห่างประจักษ์ชัยโยมเพื่อมหาชนะชัยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะได้มามอบความสุขสนุกสนานกันต่อนะครับกับนักร้องสาวสวยคนนี้ฮะ เป็นนักร้องสาวหมอลำ แบบสวยเซ็กซี่เลยนะ นักร้องสาวหมอลำหุ่นเซ็กซี่หน้าแอม น้อง แอนแล่มไหทองคำเสียงปรบมือชื่นใจด้วยครับ สวัสดีจ้า
อย่าเกเร ฉันยัง เสียง สิไป หาหมอมีบ่นออยากแก้ซึมเศร้า จากผู้เหล่า ประมาณสาว เสียง ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ อารอบนี้สาวๆยั่วหน่อยเลย
แอนแล่มไหทองคำ
ได้ยินเสียงดังตึงตึงแอวก็คืออยากบรรเลง ตึงนะเป็นจึงอยากกิน แอว บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง เพราะว่าเป็นน้ำเสียง ย้อนควายตำกันก่อนเตียง แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่น แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่นเสียง แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่น แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง สิไป หาหมอ มีบ่นออยากแก้ซึมเศร้า อาการจากผู้เรา ประมาณสาว เสียง ยินเสียงเพลงจะว่าโดนใจยังไง ต้องเอาสั่งว่าไม่ทัน จังเอาลัน ขอบคุณค่ะ รอบนี้ยาวๆ